คณะสงฆ์ร่วมกับหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ จัดงานทำบุญทอดผ้าป่าเพิ่มทุนการศึกษา และสร้างอาคารวิทยาลัยสงฆ์ ที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้จัดทำบุญทอดผ้าป่าเพิ่มทุนการศึกษา และสร้างอาคารวิทยาลัยสงฆ์ขึ้น โดยมีประธานในพิธี พระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ประธานกรรมการบริหารหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับบรรยากาศภายในพิธี เริ่มจากพระสวดอาราธนาศีลอาราธนาธรรม เจริญชัยมงคลคาถาท่ามกลางข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนหลายร้อยคน จากนั้นนางณัฐกมลจินดาโชติผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวรายงานต่อนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ประธานฝ่ายฆราวาสร่วมประกอบพิธีถวายผ้าไตร ต่อด้วยทางคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง จากนั้นพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวแสดงธรรมเทศนาแก่พุทธศาสนิกชน ที่ได้มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วย สำหรับการจัดงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา ได้มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนการศึกษาแด่พระสงฆ์และร่วมสร้างอาคารวิทยาลัยสงฆ์ณวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงแห่งนี้ เนื่องจากทางคณะสงฆ์และหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไม่มีงบประมาณในการสร้างอาคารวิทยาลัยสงฆ์ต่อ โดยปัจจุบันได้สร้างไปแล้วจำนวน2ชั้น จากทั้งหมดที่จะต้องสร้างรวม4ชั้น โดยทั้งหมดจะต้องใช้งบประมาณ 50 ล้านบาท จึงต้องอาศัยแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน มาร่วมกันทำบุญเพื่อเป็นทุนการศึกษา และสร้างอาคารวิทยาลัยสงฆ์ต่อให้แล้วเสร็จ ซึ่งในช่วงบ่ายของวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ทางหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ทุนที่ทางพุทธศาสนิกชน ได้บริจาคทำบุญทอดผ้าป่าไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน 1,707,748 บาท